แล้วผมเกิด แล้วผมเกิดไหนวะ เกิดคอกวัว คอกวัวตักแหก
บ้านเล็กครับ
อุ้ย ไปหาคนนินจาฮะปั่นคอกวัวกันฮะ
เฮ้ย map สวยนะแบบนี้เป็นไงพี่สุ่ม map มาสุดยอดเลยปะ
สวยเลย
ยอดพี่
นี่นะแม่งสุ่มมาเป็นบ้านหลังเดียวตรงกลางนะ
อ่า
เฮียเลยนะ เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คนไรอ่ะอยู่กับผม
เลยวัน
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้หยอยหยอยหยอยไอ้หยอยสี
อย่าอ่อยอย่าอ่อย
อย่าอ่อยอย่าอ่อย
อย่าเอามาเจอผมผมวิ่งแล้วไงผมวิ่งแล้วผมไม่อยู่ละ
โอ้โหแล้วด่านนี้นะพี่บอล
ผมพาเพื่อนมาผมพาเพื่อนมา
ให้ตายเถอะ
โอ้โคตรเฮียเลยแล้วเจอกูไง กูพับ safe ไงอุ้ยโอ้พับไม้ติดโนวัน
หรอพับแบบพับลงก็ติดเลยเหรอ
เออติดเลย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 แบบติดเลย
เออไหนอะ
กูโดดออก
ก็กลัวเดี๋ยวนะ
อู้เรือยาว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 
ยาวแค่ไหน8 เมตรหรือเปล่า
อู้ยาวยาว8 เมตรเลยยาวเป็นกองไฟเลย
ถ้าเหยียบเข้ากอง
อยู่กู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 
ไม่ถามละ ไม่ถาม
แล้วกูโดดแล้วกูโดดแล้วกูโดด
ผมแค่พาเพื่อนไปหาเองทำไมต้องชี้หน้า
อู้ยมีช่องหนมีช่องหน อุ้ยกูพับ safe พับ safe พับ safe กูพับ safe กูพับ safe
พับไหนบอกด้วยนะ
โอ้ยหมดแมปแล้วมั้งอ่ะ
บ้านฟ้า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 
เอาวิ่งไป
โอ้ยล้ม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 ไม้ล้ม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 ไม้
ไปช่วยบอกก็บอกไม่ใช่ผม
ไม่ทันพี่ไม่ทัน
โอ้ basement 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 นะ basement นะ <laughs> ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โอ้ยเดือดร้อนไปเบิร์ด
ลาก่อนพี่
เฮ้ยไม่เป้าไม่เป้าตัวนี้
ผีมีคุณธรรมหรือเปล่าตัวนี้
ผี เอ้ยผีมีคุณธรรมตัวนี้ไปไม้วัวนะไปไม้วัวนะ
โอเคโอเค โอ้
ไอ้
บอสใจไม่แข็งเลยมันจะเสร็จแล้วฮัลโหล
เฮ้ยกลับมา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 เฮ้ยผมเล่นต่อผมเล่นต่อผมเล่นต่อ
เย็ดโลเย็ดโลบอสเราไปบ้านใหญ่กันดีกว่าไป
เฮ้ยผีวาร์ปผีวาร์ป
หรือว่าเราไปเอาเฮ้ยเราไปเอาตรงไม้นั่นก่อนนะ
เฮ้ยผีมันวาร์ปดัก
ฮะ
เอาวนวนมั่ววนมั่ววนมั่วเอาวนวนมั่วเอา
ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วคุณนาย
หรือเปล่าเรา ใช่เราต้องฟันตรงนี้ก่อนถูกแล้ว
เฮ้ยเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
เฮ้ย มีคนลก
มันมองไม่เห็น
โอ้ยอยู่กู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 เล่นอยู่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 
ปันโยปันโยปันโย ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วกูโดดแล้วกูโดดแล้วกูโดดไม่โดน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 เลือดติดเลือดติดเลือดติด
โดนแล้วเลยไงตีโกง
จะโดนได้ไงจะโดนได้ไงโดนขี้โกง
มันหกปิ๊บใส่พี่บอลหรือเปล่า
ยังไม่โฮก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 พับ safe พับ safe พับ safe โอ้ยไม้แตกไม้แต ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ไม่เอาบนไหมใช่เอาบนซ้ายปะ
ได้นะ เอ้ยพี่บอลอยู่ตรงนี้เรียบร้อย ผมรอสวบเลยคุณบอลรอ
ไม้แตกกันตัน
รอสวบอยู่
โนวัน แล้วก็ชงน
เดี๋ยวผมรอสวบพี่บอลเอง
ครบแล้วสี่ perk ไม้แตกกันตัน พับไม้ติดโนวันแล้วก็ชงน
ข้างบนมีแบบ
สวัสดีเราเอง
ดึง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 เอออย่างนั้นแหละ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 
ข้างบนมีฉีกด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
อย่างนั้นแหละ ป่าละป่าละป่าละกูเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อกูเล่นต่อ
กูจะอยู่ด้วย มาเอาพี่บอลปะเนี่ย
มึงดูมึงดูมึงดูไอ้สัตว์ อยู่กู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 
บอลตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
ไม่ตาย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 
บอลอยู่บ้านใหญ่คุณบอลคุณบอลอยู่ไหน
โอ้ยมันหลอกไฟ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 
บอลต้องใส่แทงหลังมาแล้วเปล่าเหรอ
กูพับ safe กูพับ safe ติดโนวันพับ safe ติดโนวัน
โอเค
ให้ผมบังไหม
ไม่ต้องไม่ต้องบังไม่ต้องบังไม่ต้องบังไทยพุทธไทยพุทธ
ผมน่าจะโฟกัสไปค่อย ผมอิตาเดียแล้วกันเอา บ้านฟ้าใช้แล้วไม่ใช่เหรอวิ่งไปทำไมน่ะ
วิ่งหลอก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 
ไปไม้วัวไปไม้วัวมีแมทคอมโบอยู่ ไม้วัวกับแมทเทพอะ
ดูโหดเกิน
โหดเกินโหดเกินจริง
เอ้ยพับ safe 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 ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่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 
วิ่งเข้าบ้านใหญ่มาวิ่งเข้าบ้านใหญ่มา
ยูฮู
เออวิ่งเข้าบ้านใหญ่มายาฮูยาฮู เอ้ยมันพังประตูแล้วผมไปแล้วไง
มันพังประตูพังประตูพังประตู
ก็ไม่สนใจผมไงผมปั่นต่อละกัน
โอ้ไม้วัวไม้วัวอยู่ไม้วัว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 
จัดไปจัดไปขอแบบโหดๆเลย
ยาวเลยยาวเลยยาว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 เลยยาวเลย ยาวเลยอย่างนี้ยาวอย่างนี้ยาวอย่างนี้ยาว อยู่กูยาวอยู่กูยาว
เฮ้ยเราจะเสร็จแล้ว
โอ้ไม้วัวอย่างนี้ไม้วัวไม้วัว
ได้เลยเสร็จเลย เครื่องผม90แล้ว เครื่องคุณบอลก็ 90แล้ว 100แล้ว
โอ้ไอ้น้องน้องหลงน้องหลงพี่อยู่แมทเทพน้องน้องพี่อยู่แมทเทพ
นี่ไง ชิวๆ5เครื่องไปดิบอล
โอ้ชิวๆเลยชิวๆเลย
อยู่เลยเปิดประตูเลยคุณบอล
เอามาไฮไลท์ว่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ชิวๆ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 นะตัวนี้
ผมวิ่งไปบ้านเล็ก
มันก็ต้องมีแบบ มันก็ต้องมีล้มหกล้มคุกคานกันบ้างนะ
มีโฮปนั่นไง
ให้เปิดไม้บัว
เปิดไม้วัวเปิดไม้วัววนอยู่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 
ก็ผมเปิดไม้วัว ได้ ผมเปิดอยู่รออยู่
เปิดบ้านเล็กให้
วนอยู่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 เฮ้ยทิ้งทิ้งไปบ้านฟ้าทิ้งไปบ้านฟ้าทิ้ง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 
เอาละฮอปได้ละฮอป เย็ดรู
เอออยู่กับ
ทิ้ง
เย็ดรู
ผมอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ตรงนู้นไม่มีไม้แล้วนะ
ไม่มีไม้นะ
เย็ดดู5เครื่องว่ะได้คลิปลง YouTube แล้วว่ะ
โอ้ได้คลิปว่ะได้คลิปว่ะ
สวัสดีครับ YouTube
สวัสดีครับ YouTube ไอหิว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 
<laughs>
พี่บอลเล่นไม้หมดแล้ว
เฮ้ยเอา โอ้ บอสไม่เอาไหนเลยไม้ก็มีเยอะแยะ
คุณบอสวิ่งมาไม้วัวแล้วมาไม้วัวแล้ว
เนี่ย ไม้วัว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 
ไม้วัวไม่เทพยังไม่เสียเลย
เออ
เราต้องไปเปิดบนฟ้าเปล่า
เปิดดิ
แล้วคุณบอสวิ่งไปไหนเนี่ย
ไม่รู้แม่งแต่ก็ไปสวมมาแล้วกัน
เฮ้ยไม้แตก
เข้าไปสวบ
ไม้แตกว่ะ
บอลไม่ได้แต้มนะขีดอะไม่ได้หรอก เรียบร้อยมีคนล้มแล้วครับ คุณบอสโดน security แน่
เรียบร้อย ลาบานูนะตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ยามนะลาบานูนะเฝ้าตายแล้ว
เฮ้ย จูบไหมจูบไหมไม่จูบไม่จูบดึงแล้วครับดึงแล้วครับ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ดึง
อุ้ยอ๋อโดนบ่ทันแน่
ออกเลยออกเลยออกเลย
ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้ยังเพิ่งออก บอล ออกนะอย่าเพิ่งออกนะไปฮิวกันก่อนแล้ว
เดี๋ยวไอ้บอสออกมาจากหน้าประตูกัน หา safe zone สวยๆกันไอ้ที่มันไล่วะ
นี่ ดึงเลยดึงเลย เฮ้ยใหญ่ๆเฮ้ยมันไปแมสมันไปแมสนะเจอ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 
เอ้ ยดึงกูดึง เฮ้ยกูมีฮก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 
เจอแนนซี่เจอ นะอย่าเพิ่งนะตอนนี้มันโซนนิ่งนะ เฮ้ย แนนซี่ดึงแล้วผมเลยดึงผมเลยตามพี่บอลเลย
เฮ้ยเข้าตู้
ทิ้งพี่บอลเลยไงจังหวะนี้
เฮ้ยแล้วกูออกตู้ไง
ใครอยู่ก็อยู่ ใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วผมพี่บอลละ <chuckles>
แล้วอยู่กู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 
เราให้เอาแต้มกันดีกว่าคุณบอส
กูอยู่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 กูชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ออกดีบอล
นี่กำลังไปกำลังไป
อยู่ว่าบอลฟ้ากัน
พี่ออกได้ปะเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
มึงเปิดประตูก่อนดิ อยู่บ้านใหญ่เนี่ย
อยู่ไหนเล่า
บ้านใหญ่
เดี๋ยว
จะเอาประตูไหน
เออเล่นก่อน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 
จะเอาประตูไหน
เปิดดิออกดี
ไอ้เหี้ย
ป้าคุณบอลเราออกกันดีกว่าตายแล้วพี่บอลละ
กูบอกกูอยู่บ้านใหญ่
ออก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 
เฮ้ยมึงมองหน้าเสาก่อน
บัตรประเด็นตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว เจอกันครับพี่บอล
ไอ้เหี้ย
เจอกันใน YouTube ครับบ๊ายบายครับ <chuckles> ยังไงจุกคมๆกับ
ไอ้เหี้ยไม่น่าเลย แม่เราไปช่วยมึงเลยไอ้สัตว์
ห้าเครื่องกับ2ประตูไงพี่บอลจุกคม
โอ้โห
ๆสวย
ตายเลย
ได้ไฮไลท์อะพี่
ไม่ได้ออกประตูเลยไอ้สัตว์
อะไรฮะ โอ้กันตันด้วย <chuckles>
เออดีบอกแล้วกันตัน
ตันไม้แตก